เอ๊ะวันนี้กินอะไรดีหนอ อุ้ยตายเอาพ่อค้าไม่อยู่นี่ โอ้ตายแล้วโอ้ยอยู่นั่นเอง เออ เอาพ่อค้าคะคาปูชิโน่แก้วหนึ่งค่ะ
ตลอด
เอ๊ะ พ่อค้าไม่อยู่อีกแล้ว เอ๊ะเห็นแวบๆนะ โอ้วิ่งไปทางห้องน้ำเนี่ยเมื่อกี้ พ่อค้าครับพ่อค้า
โอ้ย
ชาเขียวมะนาวแก้วหนึ่งค่ะ
โอ้ย ว้า โอ้ยไม่เข้าก็ไม่สั่งกูน้องมึง ว้า สองเทื่อเลยเด้อสองเทื่อเด้อ
ไม่กินอะไรดีนะวันนี้ เอาไม่อยู่อีกละ เออ อุตายอาบน้ำซะนั่น อ่ะพ่อค้า เอาลาเต้หน่อยค่ะ ลาเต้แก้วหนึ่ง
โอ้ย เนี่ยตอนกูอยู่เฉยๆมึงก็ไม่สั่ง พอทำนู่นทำนี่มันก็สั่งนู่นสั่งนี่
อ้าวบ้าบอกกันละครั้งก็กูหิวกาแฟเนี่ย
โอ้ยกระเทยเท้า
กูเตะเลยไอ้หนวด
ทำ